ณตอนนี้เพื่อนๆเห็นตัวละครที่อยู่ตรงหน้าหรือเปล่า นั่นก็คือ hunter ระดับชาติอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับผม และวันนี้ผมเพิ่งจะสุ่มได้มาสดๆร้อนๆเลยครับสำหรับ hunter ตัวนี้ และยังไม่ได้ทำการปั้นหรืออัพเลเวลเลยนะครับผมชื่อของเขาก็คือ ขอเช็คแป๊บนึงนะเพื่อนๆเลนนาร์ด นีมานนะครับผมเป็น hunter ผมจำไม่ได้ว่าใช่ hunter ระดับชาติไหมแต่คิดว่าน่าจะใช่นะเพื่อนๆไม่ระดับชาติก็ hunter ระดับ ประเทศอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะตึงมากๆ แต่ในมังงะไม่ค่อยมีบทบาทสักเท่าไหร่นะ ใช่ แต่ในอนิเมะยังไม่ถึงนะครับผม แล้ววันนี้ผมเพิ่งจะสุ่มได้นะฮะก็ขออนุญาตปั้นก่อนเลยและ เริ่มจากการอัพเลเวลให้ตัน 67 ไปก่อน พลังขึ้นมา 71,000 นะผมจากนั้นเราก็พัฒนาอัปเกรดตรงนี้ต่อให้เป็นสีม่วงขั้นแรกพอแล้วกันนะครับผม โอเค ปลดภารกิจยับยับแล้วพลังก็บวกยับยับ และจากนั้นอุปกรณ์ ส่วนตัวติดไปเลยภาพโอ้โหพลังบวกไปอีก5,197นะผมจากนั้นก็อัพเลเวล คิดว่าเลเวลน่าจะได้ไม่เยอะมากนะ เพราะว่าผมไม่ได้ฟาร์มไปเลยนะ จะตัน 40 หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค แต่ตันอยู่ครับผม แต่ปลดไปก็ไม่ได้แล้วละเลเวลยังไงก็ไม่ตันแน่นอน ฉะนั้นเราก็เอาประมาณนี้ไปก่อนนะผม ส่วน skill มีเท่าไหร่ก็อัพเท่านั้น โอ้โห skill ผมว่าผมเน้นอัพไอ้นี่หน่อยดีกว่าวะ เวล5พอ แล้วก็ Quick Time Event นะครับผมเวล4โอเค แล้วก็ skill Ultimate เป็นเลเวล6ไปแล้วกัน โอเค Ultimate มันก็ต้องไอ้นี่กว่าเพื่อนหน่อยนะ แล้วก็อันนี้ก็4นะผมที่เหลือเราจะอัพ4ให้หมดเลย แล้วพลังโอ้พลังบวกยับยับ พลังบวกยับยับ อัพไปเพลินๆพลังบวกมาเพลินๆ ทองไม่กลัวครับผมกลัวทรัพยากรจากอื่นนะ โอเค เลเวล4ทุก skill พลังอยู่ที่ 88,000 แล้วนี่ก็คือ artifact ที่ผมใส่อยู่ให้กับลีนาดนั่นเองนะครับผมเลนาร์ดก็จะเป็นเซตที่ เป็นเอฟเฟกต์เซตคำสาปผมใส่ไปทั้งหมด 4 ชิ้น ก็จะ เป็นนะครับผมอัปเกรดเอฟเฟกต์คำสาปเป็นเอฟเฟกต์คำสาปอัปเกรดปริมาณ damage ที่ได้รับเพิ่มขึ้น 20%ปริมาณ damage ที่สร้างเพิ่มขึ้น 20%นะครับ แล้วก็ปริมาณ damage ที่สร้างจะเพิ่มขึ้นอีก 0.1% ทุกๆ 1 วิ ซ้อนทับสูงสุดได้ 100 นั่นเอง ไม่สามารถเปิดใช้งานเอฟเฟกต์คำสาปได้นะครับ ระยะเวลาต่อเนื่องคือถาวรนะปรับใช้เอฟเฟกต์กู้ชีพ เมื่อพลังชีวิตต่ำกว่า 25%ฟื้นฟูพลังชีวิต 25%แสดงผลเพียง 1 ครั้งต่อ dungeon เท่านั้น และอีกเซตหนึ่งก็จะเป็นของพวกเครื่องประดับนั่นเองนะ ก็จะเป็นเมื่อ critical เข้าเป้า พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น 8% นาน 8 วินาทีนั่นเองนะครับ และออฟหลักออฟรองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ผมพยายามหาพลังป้องกันเอาไว้นะครับผม แล้วก็มีพลังโจมตีพลังชีวิต ก็กระจายกระจายกันมานะผม status รวมก็เลยได้ประมาณนี้นะฮะ ไม่เยอะมาก หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ อาจจะน้อยเลยด้วยซ้ำโอเค เอาเป็นว่าเราอัพเกรดตัวพอแล้ว เรามารีวิวกันบ้างดีกว่า ผมก็ยังไม่เคยเล่นเลยนะเพื่อนๆตัวนี้ เนื่องจากว่าเพิ่งสุ่มได้เลยนะผม ขออนุญาตไปเล่นใน gate แล้วกันนะครับ gate เรายังไม่ได้เล่นแล้วก็มาที่ gate rank S ก่อนเลย โอเค โอ้โห gate rank S ไม่ได้ เดี๋ยวผมขอหาตัวที่มันใช้ hunter ในการลุยแล้วกันนะครับผม อันนี้ โอเค ท่าที่แนะนำคือไฟ เราจะเอาอันนี้ออก
僕を信じてください。
ปึ๊บ แล้วก็ใช้ประมาณนี้ละกัน ผมว่าผมกลัวอย่างหนึ่งว่ะเพื่อนๆ กลัวมันจะไม่ได้เล่น โอเค งั้นเราจัดแบบนี้เลย เดี๋ยวจะเอาตัวเดียวเลยด้วย เลนนาดตัวเดียวพอ ถ้ากลัวไม่ได้เล่น และเริ่มเกมก่อนเลย โอ้โหเท่จัด
準備完了。
จิมดิคันโด เปิดมาก่อนก็ขอวิ่งเข้าหามอนก่อนเลยแล้วกันนะครับผม จากนั้นก็ตีปกติเป็นยังไงบ้าง ปล่อย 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 ปล่อยหมัด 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 จิ้ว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  และชาร์จพลังต่อยเข้าไป โอเค เท่อยู่นะ มากันต่อเลยพวกแมงมุมและ skill Q กดท่า Q และชาร์จ ชาร์จ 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 อุ้ย damage ยาวเลย ผมว่าเล่นใน gate อาจจะง่ายเกินไป เดี๋ยวเราจะไปลุยกันใน
攻撃が来た。
ด่านฟาร์มหาอุปกรณ์นะผม และหลบขั้นสูงเข้าไป reflex วัยรุ่นเข้าไปหน่อย แล้วจังหวะนี้ต่อยหมัดเข้าไปชาร์จพลังไป และโอ้โหเลือดไหลยับ ไหลยับยับ และเรียบร้อย เคลียร์หนึ่งครั้งโดยผสมประเภทเกรดเรียบร้อยครับผม อุ้ยเดือดอยู่นะ ยังเท่ ยังไม่ทันเห็น ulti เลย ผมว่าเล่นใน gate อาจจะง่ายเกินไปวะเพื่อนๆ แต่มี red gate เข้ามาดิ ยังไงพลังมันก็ต่างกันเกินจริงๆอ่ะ เดี๋ยวพวก red กง red gate เดี๋ยวผมค่อยมานั่งเคลียร์แล้วกันนะ ผมจะไปเล่นใน mission log แล้วกัน มา เพื่อความชัดเจนนะครับผม ตอนนี้เรามี damage เป็นน้องชื่อมิเลอีอยู่แล้วนะ แต่ว่าเราจะมาเล่นเป็น
僕を信じてください。
เลนนาร์ดรีมานแทนนะครับผม โอเค แล้วก็ตัวเบรกเป็นโกโตริวจินั่นเองนะครับ หนึ่งในตัวละครสุดโหด ซึ่งผมยังไม่ได้รีวิวเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ไป ไม่รู้ว่า damage จะสู้กับน้องมิเลเอะได้หรือเปล่านะเพื่อนๆเลนนาร์ด เพราะมิเลเอะผมปั้นค่อนข้างสุดเลย และเปิดมาหัวหน้าเผ่าฮีโกเข้ามาเลยครับผมเจอโกโตริวจิกันหน่อย ผมบอกเลยตัวเนี้ยสู้อะโคตรนัวและขออนุญาตหลบขั้นสูงไปก่อนเลยแล้วจังหวะนี้ก็กด skill Q ปาดรัวๆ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 แล้วก็หลบขั้นสูงได้อีกหนึ่งทีมาดิแล้วก็ฟัน Dimension Slash เข้าไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหมันสาดกลับมามองไม่เห็นท่าเลยนะผมมองไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วตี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 แล้วหลบขั้นสูงเข้าไปหนึ่งทีแล้วโอ้โหโดนอยู่ดีครับผม ปาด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 จากนั้นเปลี่ยนตัวมา มินบยองกู ขอให้ทุกคนได้รับการอวยพรโอเค ฮิวเด้งเลือดแปะ debuff ทำให้ damage แรงขึ้นแล้วต่อยทีเดียวโอ้โห2,700,000เรียบร้อยเลย โอ้โห คือผมยังไม่ทันได้ รีวิวอะไรเลย และไอ้นี่หมดแล้วด้วย ผมขออนุญาต ไปเช็คดูว่าของมีอะไร โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรแรง แรงจริงเพื่อนๆพลังห่างกันไม่มากนะครับผมโกโตผม 87,000 ไอ้พวกนี้ก็นี่ขนาดมิเลอีผม2ดาวนะ และ up level 80 <laughs> ทำไมพลังของเลนน่ามันเยอะจังวะหรือว่ามันมี buff อะไรอยู่ นี่เหรอเพื่อนๆผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ โอ้โหแต่ผมบอกเลยว่าโคตรจะเท่ รู้สึกติดค้างติดใจว่ะเพื่อนๆผมขออีกตาหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไป ทำการ ตึ๊บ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 เราจะเล่นแค่1ครั้งซื้อเอาเลยซื้อเอาเราได้2แล้วเราเล่น2ครับผมผมจะลองชาร์จ15เลยแล้วกันนะชาร์จ15ผมยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่พลังค่อนข้างสูงเลย แต่ตัวเราชนะทางอยู่แล้ว เราก็ต้องลองวัดหน่อยถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าตัวจะโหดแค่ไหนจัดไปครับผมอีกตาหนึ่ง ไอ้เชี่ยผมยังรีวิวมันไม่สุดเลยไงประเด็นอะเมื่อกี้โกโตริวจิก่อนทั้งนั้นเลยแต่ผมรู้อย่างหนึ่งคือจังหวะผมเปลี่ยนตัวปุ๊บมันจะมี skill เข้ามาใช่ไหมเพื่อนๆมันเหมือน damage 2,700,000หรืออะไรยังไงไม่รู้อะแล้วจังหวะนี้ขอเปิดไปก่อนด้วย Dimension Slash Dimension Slash ปาดปาดปาดเก็บ stack แล้วตีกลับมาแล้วหลบขั้นสูงเข้าไปได้อีกหนึ่งทีครับผม reflex ไว้รุ่นจะจัดแล้วจังหวะนี้โดนตีโดนสวดโดนสวดโดนสาดเข้ามาก็ยังหลบได้อยู่ยังหลบได้อยู่ยังโดน damage นิดหน่อยยังโดน damage นิดหน่อยยังโดน damage นิดหน่อยรอบนี้ไม่ค่อยนิดแล้วรอบนี้อาจจะไม่ตายด้วยนะผมบอสเนี่ยผมดูจากทรงแล้วเลือดแม่งเยอะชิบหายเลยแล้วจังหวะนี้ก็มีบยังกู ulti เข้าไปก่อนขอได้รับทุกคนขอให้ได้รับคำอวยพรแล้วจังหวะนี้เลนนานต่อยเข้ามาแล้วโอ้โหแรงผมบอกเลยว่าโคตรแรงแล้วหลบได้แล้วหลบได้แล้วดู damage แล้วดูเลือดบอสโอ้โหเผชิญหน้าอย่างมีเกียรติ ด้วยพลังทั้งหมดที่มีเย็ดเคเดจัดเย็ดเคโอ้โหไอ้ขี้เลือดบอสเลือดบอสไหลเป็นน้ำเลือดบอสไหลเป็นน้ำต่อยต่อยให้โดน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  โกโตริวจิ หลบได้ใจเย็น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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ดิถ้าไม่ตายวายุแดนสวรรค์ปาดเข้าไปปาดเข้าไปปาดเข้าไป Dimension Slash ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเปลี่ยนเป็นมินยองกูมินบยองกู ปึ๊บโอเค โอเคโอ้ย และขออนุญาตปิดด้วยเลนนาร์ดไอ้เชี่ยโคตรแรง เรียบร้อยครับผม โอ้โหถ้าไม่ตายได้จะจัด ชั้นที่15ก็ไม่ขนามือพี่ เรียบร้อยครับผมสำหรับเลนดาร์ดโอ้โหโคตรโหดโคตรเท่เพื่อนๆผมบอกเลยว่าฮันเตอร์ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเลนดาร์ด เดี๋ยวขออนุญาตไปปั้นให้สุดกว่านี้ เอาพลังสัก 91,100,000 ผมจะมารีวิวอีกรอบนึงนะผมสำหรับ ID ของผมนะ หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิป Solo Leveling นานมากๆ ก็พัฒนาขึ้นมาพอสมควรอยู่นะผมโกโตริวจิ มิเลอิอย่างนี้ มินบยองกูก็แล้วก็มีตัวเบรกอย่างซอลินอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับ ID ผมนะตอนนี้ ล่าสุดคือเลนน่ะและสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะโหใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามผม เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็รับชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ